เอาของพี่ก่อนเลยเพราะพี่มาแล้ว
อ่ะทำไมมันไม่ไปอ่ะ
มันต้องมีปัญหา
เอามาสิเดี๋ยวครูให้
อ่ะอ่ะ เอาเข้ามา
เข้ามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนมาเตอร์ไมเพื่อนเพื่อน เฟซบุ๊กเพื่อนเพื่อนของครูลีย่าเพื่อนเพื่อนของครูเอริสเพื่อนเพื่อนของครูแอลลี่ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ
อืม
วันนี้ก็คือการมาสร้างตัวตน หนึ่งเทคนิคการสร้างตัวตนของ ออนไลน์นะคะ การ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คือวันนี้มีดารารับเชิญครูเอริส สร้างตัวตนด้วยการมาทำความสวยมาแต่งหน้าทำผมที่ร้านเสริมสวยครูลีย่าเอายกมือขึ้นบ๊ายบาย
ค่ะ เย้
<laughs> ครูเรียกครูแอลลี่มาเรามากันเป็นกลุ่มๆนี่ไงครูเซรามาแล้วครูเซรามาแล้วครูแอลลี่
<laughs> ยกมือขึ้นไง อืม คุณล่ามาแล้ว <laughs>
ไอ้ดูสวัสดีเอานี่ครูเซราครูเซราขาอันนี้ครูลีย่าน้องใหม่ของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครูอัญญาขาอันนี้ครูลีย่า น้องใหม่เราที่จังหวัดขอนแก่น คือมาทำหน้าทำสวยได้เลยว้าวว้าวว้าวครูเซราบอกว้าวว้าวว้าว
ค่ะ <laughs> ว้าวว้าวว้าว
เรามาทำหน้าทำสวยมาที่ร้านครูลีย่าได้เลยครูลีย่าถนัดความสวยมาก อย่างครูเอริสมาแบบเมื่อเช้า
ทรงผมเลยเนาะ
มาแบบ มาแบบอะไรเนี่ย
เออ
คือแบบตอนนี้ครูเอริสเป็นแบบสุดยอดเลยค่ะสุด
เมื่อเช้ามาแบบคุณป้า
เออ
อ่
อื
เมื่อเช้ามาแบบคุณ
า
ม
ป้าตอนนี้ไปแบบคุณหนู
ตอนนี้เป็นคุณอะไรคุณ
เป็นคุณหญิง
เลย
หญิง
ท่านผู้หญิง
เออพันผู้หญิง
ท่าน
เป็นคุณหญิงค่
กริ๊
ท่าน
ะ
งเออ
ท่านผู้หญิงเลยนะคะครูอลิซาเบธมาแล้วครูอลิซาเบธขาครูอลิซาเบธอันนี้ก็คือกฎแรงดึงดูดครูลีย่าเขาจะลงคอร์สเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากับเราด้วยนะครูอลิซาเบธขาครูเซราขาครูลีย่าจะลงคอร์สไอ้มหากุศลด้วยครูลีย่าจะลงคอร์สมหากุศลกับเราด้วยนะคะครูอลิซาเบธก็คืออยากรู้จักเพื่อนๆอยากรู้จักกฎแรงดึงดูดอยากดูดดูดดูด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ค่ะ ใช่ ดูดดูดด้วย
สิ่ง ดูดดูดสิ่งดีๆรวมกันนะคะครูเซรา
อ่า เออ
ดูดดูดรวมกัน
ดูดดูดเลย
ใช่ดูดให้เป็นเนื้อเดียวกันครูอลิซาเบธ
อ่า
เออ
ว้าวว้าวยินดี
ใช่ใช่
อื
ยินดีด้วยค่ะ
ม ขอบคุณค่ะฝากเนื้อฝากตัวค่ะ
อ่าเนี่ยครู
จ้ะ
ลงจะลงคอร์สด้วย
จ้ะ
เออใช่
เก้าเก้าเก้า
ใช่
ค่ะ
นะคะช่วยดูดกันไปให้มีแต่สิ่งดีๆดูดขึ้นสวรรค์ไปเลย
โอ้ว้าว
<laughs> ครู ครูเซราบอกไฮสายลุง
ดูดร้อยล้านค่ะดูดร้อย
อ่ะ
ถ้าถ้าถ้าเราเป็นเก้าเก้าเราเป็นไฮสายลุงใช่ไหมคะ
ล้าน
ครูแอลลี่ค่ะ
เอ่อ เออ
อืม
ถ้า
เราเป็นกลุ่มเอ่อคอร์สมหากุศลคอร์สมหากุศลค่ะ
ถ้าลงคอร์ส ดูครูเอลลี่ก็สวยมากสวยแบบ
ออกมหากุศล เนี่ยเหมือนเด็กเลยเนาะอืม
เด็กหญิงแอลลี่
เอ๊
สวยจากร้านนี้แหละค่ะ
เด็กหญิงเอลลี่ฝีมือจากครูริยาดูดู
อืม
ดูมาจากแบบเมื่อเช้ามาไม่ใช่คุณป้าหรอกคุณย่าคุณยาย
เออ เออ
เมื่อเช้ามาแบบคุณย่าคุณยาย พอตอนนี้เป็นลุคแบบ
เนาะ คุณหญิงคุณหญิงวันนี้จัดลุคคุณหญิงให้คุณพี่ค่ะ
วันนี้จับลุคคุณหญิง
ให้
วันนี้จับลุคคุณหญิงนะคะ อันนี้ก็คือการสร้างตัวตน การที่เราสวยสวยสวยอย่างวันนี้ครูเอลิสสวยครูเอลลี่สวยครูริยาสวย ทุกคนสวยเราต้องการออกมาสร้างตัวตนเพื่ออยากให้คนดูความสวยของพวกเรา ใช่ไหมคะครูขาเอาครูเอลิสพูดหน่อย
ให้คนได้รู้จักเราทุกคนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนสวยใช่ไหมอ่าใครเห็นแล้วเขาจะประทับใจ
ว้าว
เอ่อ first in เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเราเจอแรกพบอะรักแรกพบอะ
รักแรกพบใช่
รักแรกพบ
อ่า
แรก
ว้า
ใช่ไหมใช่ไหม
แรก
ว
ใช่
first impression ทุกคนขานะคะถ้าทุกคนก็เห็นเราแล้วเขาประทับใจเราใช่ไหมอ่าเขาจะจำไปตลอดชีวิตเลย
ใช่ใช่
จริงไม่จริงคะ
ว้าวแพงแพงมาก
ค่ะ เอออาอาริยาปะอาริยาพูดครูริยาพูด
คุริยาก็ยังไม่ถนัดนะคะแต่ว่าเรื่องที่ถนัดก็คือเรื่องเกี่ยวกับการปรับลุคความสวยความงามค่ะ
อ่า
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเอาหน้าออกกล้องกันนะคะสิ่งแรกที่คุริยานะคะอยากจะแชร์หรือว่าแนะนำก็คือเราก็ต้องแบบว่ามีการนะคะแต่งหน้าแต่งตาเอาอย่างนี้ค่ะปรับลุคคือจะต้องเข้มสวยกว่าปกติกว่าที่เราไปเดินท้องตลาด
ปรับลุค
ใช่
บนห้างค่ะอย่างวันนี้เย่
ใช
้
เมื่อ
เอาเอาสวยกว่าปกติ
ใช่สวยสวยกว่าปกติ
ไม่เอาสวยปกติว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วร้านร้านร้านครูริยาอยู่ตรงไหนคะร้านครูริยา
ค่ะร้านคุริยานะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่ที่บ้านนนตุ่นนะคะตำบลเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อืมหาหาไม่ยากหรอกค่ะหา
อืม หาไม่ยากมาตาม
อยากมาโทรมาปักหมุดมา
<laughs> ปักหมุดมาค่ะ กลางป่าเลย
แต่ร้านเขาน่ารักแล้วก็
คนก็น่ารักคน
ครูเลย่าเป็นคนน่ารักน่า
คน
ขอบคุณ
รัก
น่ารัก
ค่ะ
ใจดีนะคะแล้วก็เก่งเรื่องการแต่งหน้าเรื่องการทำผมมากทุกคนเขาไว้วางใจได้เลยอันนี้ครูลี่เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะเพราะว่าครูเอลิสโทรตามต้องขอบคุณครูครูเอลิสมากเลยนะที่แบบครูเอลิส
มาก ค่ะ
นะ
เนี่ยมามาเนี่ยมาหาครูเอลิสเนี่ยคิดถึงคิดถึงอ่ะมาเลยค่ะ
ค่ะ เออ
ใช่ค่ะ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กดแรงดึงดูดใช่ไหม
มาเลยค่ะมาเลยค่ะครูขาครูเซราบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาได้เลยค่ะครูขานี่ลูกดาริต้า
ดูดเรามาหากัน ค่ะ เนี่ย
ลูกดาริต้าก็อยู่ในเจ็ดสายลุงใช่ไหมไฮสายลุงเจ็ด
เจ็ดอืม
ใช่ใช่ใช่
เจ็ด ครูดาริต้าขาครูไอ
ค่ะ
ริยา
คุริยา
จะลงคอร์สมหากุศลด้วยนะคะครูริยาเอาฝากเนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ น้องใหม่ตามไปติดติดน้องใหม่อายุถ้าจะหลายกว่า
อ่ะ
ไม่เป็นไรเป็นเป็นน้องคุยนิดเดียว
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อืมนิดนึง
สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะลูกขานี่ฝากอีกคนหนึ่งนะคะนี่ก็จะลงคอร์สกับเราด้วยคอร์สมหากุศลด้วยเพราะทำบุญมีแต่จิตใจดีแล้วก็มีครูมีโค้ชมีครูทศครูดาริต้าครูเซล่าครูอลิซาเบธครูริต้าครูแอลลี่แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งครูเควิน
นะ อ่า ค่ะ รอรอ อืม อื ม อื ม เออ เก้าฮะ
ใช่ครูแอนน
ว้าว
จะครูอนาครูเค
า
เออ
วินคือทุกคนหาความรู้ที่เดียวได้หมดเลยอยากรู้อะไรถามลูกๆโค้ชโค้ชครูโค้ชได้หมดทุกเรื่อง
อืม คือโค้ด โอเค
เราไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วในโลกนี้เราหาที่นี้พออันนี้คือครูบีบีน่าสวัสดีครูบีครูบีน่าค่ะอันนี้ครูลียา
ครูบีน่าครูบีน่าสวัสดีค่ะครูริยาฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครู
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครูลียานะคะ อ่ะครูครูหลงหลงอะไรน่ะนะหลงไหลในอะไร
อืม
อะไรเอ่ย
ลงไหลในอะไรเอ่ย
อะไรคะ
หลงไหลครู ทรงใหม่โอ้
เอ
ทรงใหม่
อ
สวยม
สวยๆโอ้ยค่
ทรงใหม่ค่ะ
าก
ะ
ทรงใหม่
สวยมาก
ขอบคุณค่ะครูริยาค่ะขอบคุณเมื่อ
สวยจริงๆสวยจริงๆ
เออ
เช้ามาแบบย่าย่าเลยยายยายเลยตอนนี้แบบ
อืม เปลี่ยน
เปลี่ยนแบบ
ปรับลุคเรียบร้อยค่ะ
มีความสุขทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่
ค่ะ
อืม
เราได้มาทำออนไลน์เนี่ยค่ะนอกจากเราจะสวยแล้วเพื่อนๆจ๋าเราจะได้กลุ่ม
อืม
Mastermind ด้วยถูกไหมคะแล้ว
ใช่
เออ
เราจะได้เพื่อนๆนะคะแล้วก็พี่น้องเราหลายคนเลยนะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ารักมากคุณรีบประทับใจนะบอกเลยว่าทุกคนเป็นกันเองนะคะแล้วก็มีแต่คนมีของรู้ไหมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนที่ปล่อยของนะเออเอาของดีของคุณนะคะขึ้นมาบน
เออ
Facebook ซะขึ้นมาบนมือถือสนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะแล้วคุณจะได้ของดีกลับไปเช่นกันอ่าคุณจะสวยด้วยจะรวยด้วยนะคะแล้วเชื่อไหมถ้าคุณดังอ่ะตังจะวิ่งเข้าหาคุณเพื่อนๆน้
อืม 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 โอ แพ
ไอ
ะ
งชอบมากเออ
สวัสดี เดี๋ยวสวัสดีครูสาลี่ก่อนครูสาลี่เป็นพี่ใหญ่ด้วย
ค่ะ สวัสดีครูสาลีค่ะ
ค่ะครูสาลี่
คุณพี่สาลีก็เป็นช่างเสริมสวยเนี่ยชอบดูไลฟ์พี่สาลี
ใช่อันนี้ครูลียา
ก็ เด็กข้างไหนยืนยืนข้างหลังคุณแม่เองค่ะลูกขา
เออ เด็กที่ไหนเด็กที่ไหนเออเออ
คุณแม่เองค่ะลูกขาจับสวยสวยจำแม่ไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
เออ
สวยจำแม่ไม่ได้ครูลี
อ่า เห็นไหมเห็นไหมอ่า
เออ
ครูลีย่าสวยมากแล้วก็เก่งมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
สวยตามลูกนะตอนนี้สวยตามลูกนะ
สวยตามลูกสวยตามลูกอันนั้นก็เด็กหญิงแอลลี่
เออสวยตามลูก อืมนะ
แล้วครู
เด็กหญิงแอลลี่ยี่สิบปี
เด็กหญิงแอลลี่ใช่ ครูครูสาลี่ก็คือเสริมสวยด้วยทำหน้าเด็กด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ใช่
ครูลี ย่าก็เสริมสวยทำหน้าเด็กทำคิ้ว
อ๋อทำผม
ทุกแบบทุกอย่างนะ
อืม
อืม
คะอยากได้มาเจอกัน
ต้องมา ต้องมา
ค่ะ
ครูแอลลี่บอก
ปรับลุคที่นี่
ไอ้ครูสาลี่บอกสวัสดีค่ะคร
ต้องมาอืม ค่ะ
ู ลี
คุริยา
ลียา
ค่ะ
ครูแอลลี
ค่ะครูแอลลี
่
ค่
่
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สาลี่คนสวยคนเก่ง
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่สาลีคนสวยคนเก่ง <laughs> ตามพี่สอนพูดอะไรพูดหมดนะ
ดีค่ะดี
นี่เป็นลูกลูกน้องลูกลูกศิษย์ตามติดพี่มาค่ะ
นี่แหละนี่แหละเห็นไหม
<laughs> น้องใหม่น้องใหม่
ไม่
อนาคตเราจะร่วมธุรกิจด้วยกันทุกคนค่ะนะ
<laughs> ค
ค่ะ
อ่า
่ะ
เราจะ
เรามาสร้างตัวตนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรา
เราสามารถที่จะสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะเป็นตะมวนค่ะ
อ่า
เออ <laughs> มวนอีหลีวะเนี่ย
มวนค่ะตามมาเลยค่ะตาม
บอสวยงำมู
ใช่ใช่
มาเลยค่ะ
สวยงำคนอื่นหมดเลยเนี่ยดู
ค่ะจะได้ค่ะ
สวยด้วย
เออ
รวยด้วยแล้วก็เป็นนักธุรกิจผู้หญิงด้วยทุกคนขา
อืม อ
ค่ะ
คุณทุกคนสามารถเป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้นะคะแค่
ืม
ค่ะ
คุณกล้าเอาหน้ามาออกกล้องนะคะ
ค่
หน้า
แล้วเอาความ
ะ
กล้อง
รู้ที่คุณมีนะจ๊ะมาส่งต่อผู้คนบนโลกออนไลน์เพื่อนๆแค่นี้คุณก็สามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้แล้วจ้า
ว้าวแพ
ว้าวพี่
ง
พี่พี่ครูพี่สาลีถามว่าอยู่ใกล้กันเหรอคะใกล้ค่ะครูเอริสอยู่หนองเรือ
ขอนแก่น
ครูไอลีย่าอยู่ขอนแก่นในเมืองครูเอลลี่อยู่ขอนแก่นในเมือง
ในเมืองเออ
ครูเอริสไกลกว่าเพื่อนแต่ครูเอริสมาหาเพื่อนค่ะครูสาลี่ขาครูเอริสมาค่ะ
อืม มาด้วยใจจริงๆเลยเนาะเออ
มาด้วยใจจริงๆค่ะใช่ค่ะครู เซรากับครูดาริต้าต้องมาขอนแก่นแล้วนะคะต้องมาขอนแก่นแล้วมาด้วยใจมาด้วยความรักอยู่ที่ไหนก็มีแต่รักรักค่ะพี่สาลีขาครูสาลีขา
อืม ค่ะ อืมเอ๊
เยี่ยมมากครูสาลีบอกเยี่ยมมากใช่ค่ะมีโอกาสก็มาแวะนะคะมีโอกาสก็มาแวะมาแวะบ้านครูเอริสบ้านครูเอลลี่บ้านครู่
อืม ใช
ลีย่านะคะ
อืม
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเมื่อวานนี้ไอ้คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะคะเมื่อวาน
อืมวันนี้คงขึ้นเนาะ
จ้า เออวันนี้ขึ้นอ่ะวันนี้คอมเมนต์ขึ้นวันนี้เพราะว่าเจอพลังแดง
ว้า ว <laughs> พลังแดง
พลังความสวยสิคะความสวยแดงเดือดเออ
พลัง ความสวยครูเอริสเปลี่ยนไป
เอ้
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนไป
ครูสาลี
ยปรับลุคค่ะ
เปลี่ยนไป
ปรับลุก
ปรับลุคด้วยมือด้วยมือคุริย
ครูลี
ใช
า
ยา
่ใช่เนี่ยเก่งมากเลยทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่
เนี่ยบอกเลยว่าน้องเก่งมากนะ
ค่ะ
ะ
คะเนี่ยน้องใหม่แต่ว่าความรู้เขาแน่นมากทุกคนค่ะนะคะใครที่มาใหม่นะครูลี่ก็อยากแนะนำมาที่นี่เลยนะคะทุกคนค่ะนะมาหาครูลีย่านะคะ
ปรับ
ขอบคุณ
เออ
ปรับ
ค่
นะ
ลุก
ะ
ให้ช่วยปรับลุคให้เห็นไหมครูลี่สวยวันนี้เห็นไหมเป็นเด็ก
ครูเอลลี่
อืม
น้อย
ดูเป็นเด็กหญิงแอลลี่เลยนะคะครูเอ
เออ ได้เป็นเด็กหญิง
เออใช่ไหม
ลลี่เป็นเด็กหญิงแอ
เนาะเมื่อ
ใช่
ลลี่
กี้เมื่อกี้แม่ค้าทักเลย
ไหม
เออ
เนาะอืม
ใช่ใช่ไม่ค้าทักเลยนะ
เออแม่ค้าทักเลยว่าเด็กที่ไหน
เออ
<laughs> ค่ะเนาะยังไงก็แบบว่าอะไรนะเพื่อนๆที่กำลังสร้างตัวตนเอาหน้าออกกล้องนะคะ
ใช่ ค่ะ
หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างที่แบบว่าสร้างความมั่นใจจะทำให้เราแบบว่าพลังงานพลุ่งพล่านพุ่งพรวดไอเดียพุ่ง่พรวดได้ก็คือเราก็ต้องสวยและมั่นใจและเบื้องหลังความสวยและ
ใช ใช่
ค่ะ
มั่นใจนั้นนะคะก็
อ่าต้องมาหา
ต้องมา ช่าง
ใช่
อ้อมมาอ้อมมาหาตัวเอง
เตะเข้าโกตัวเอง
เออ ต้องมาหาช่างนะคะต้องมาหาช่าง
ต้องปรับลุคค่ะอ่า
แล้วถ้าใครอยากรวยหรืออยากหารายได้อีกช่องทางหนึ่ง
อืม
อืม
คือเรามีช่องทางหลายๆช่องทางอยู่แล้วคือเรามีรายได้อยู่แล้วเข้าทุกวันทุกวันเพราะว่าใครที่ไม่มีรายได้เนี่ยคืออยู่ไม่ได้แน่นอนครู
ใช่ ใช่
อ
เอริสบอกทุกคืนต้องมีรายได้อยู่
ม
ใช
แล้วแต่เราต้องหารายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งเพื่อที่จะให้เราเพิ่มพูนเพิ่มพูนแล้วไม่ต้องเป็นภาระของใครและเพื่อที่จะให้เราอยู่ในแบบสมัยนี้อย่างสบายสบายด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
่ เขาบอกว่าแดงเหลืองชมพู
แดงเหลืองชม
ไม่ได้นัดหมายนะจ๊ะที่รัก
นะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มานัดหมายนะคุณเซล่านะ
ใช่ค่ะคือ
ลูกลูกสาวบอ
อืม
มาแบบว่า
กว่า ลูกสาวบอกว่าแม่เอลิสคนเดิมหายไปไหน
อืม เอ้
เย้
เออ
ย
นะ
ยเปลี่ยนแล้วมีเหลือแต่คุณ
เออ
ว่าลูก
หญิง
เรือ
คุณ
เหลือเหลือ
ใช่ใช่
หญิงเออ
แต่คุณหญิงใช่ไหมคะลูกขาลูกเดซี่
คุณหญิงที่สวยและรวยมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหลือแต่คุณหญิงที่สวยและรวยมาก
เออ เออ และรวยมากแน่
ใช่ อ่ะใครอยากใคร
ได้แล้วอืม
ขอบคุณค่ะลูกขา
อยากรวยกดอะไรมานะใครอยากรวยกดอะไรนะ
กดแปดแปดค่ะวันนี้แม่ไม่เห็นแปดแปดเลยแปดแปดแปดกดให้แม่ด้วยค่ะแปดแปดแปดกดให้แม่ด้วย
เออ เออแปดแปดแปด
อ่าฮะ
อืม
นะคะลูกขากดแปดแปดให้แม่ด้วยครูสาลีขากดแปดแปดให้ด้วยค่ะรักครูเอลิโอ้แปดแปดแปดมาแล้วโอ้รวยรวยรวย
อืม ว้าว
อ่า
ว้าว
ใช่ใช่ใช
รวยรว่ยรวย
มามารัวๆเลย
รวยรวยรวยมากนะคะเพื่อนๆค่ะกดแปดแปดมา
อืม
ไม่ได้
รวยมากมาก
ไม่ได้กดค่ะคุณเซล่าพอดีกล้องกล้องของครูอ่า
เออ
ลีย่ามีปัญหานิดนึงนะคะยัง
ค่ะมีปัญหาแล้ว
เออ
เดี๋ยวลองเซตกันดูค่ะ
ค่ะ
อ่านะคะ
เออเมื่อกี้ดูก็
ถ้างั้น
ใช่
อืม
กดได้แล้วเนาะแต่
มันโกไม่
อ
แล้วเอาไปทำ
ได้
ื
ไมเวลาจะ
ม
<laughs> ตอนแรกเช็คดูก็
เหมือนได้
ลันปื๊ดปื๊ดแล้วพอจะเอาเข้า
แต่พอจะกดไอ้นั่นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียนใหม่ค่ะต้องเรียนใหม่
เออเดี๋ยวแป๊บนี่แหละนี่แหละเดี๋ยว
อืม
จบไลน์นี้ดูเลยพี่สาลีกดมายาวเลยแปดแปดแปดแม่เอริกคนเดิมหายไปเหรอคะลูกขาลูกขา
ค่ะ
ลูกดาริต้าต้องมาแล้วนะคะขอนแก่นลูกดาริต้าลูกเซล่าค่ะครูแอลลี่ครูสาลี่ต้องมาแล้วนะคะ
อืม อืม
มาหาครูเอลี่มาหาครูเอลี่เอ
ใช่
มาหาครูแอล
มาแล
อ
ลี่
้ว
อืม
ต้องมาเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
มา ยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านนะคะเพื่อนๆค่ะยินดี
สรุปหนึ่งเทคนิคสิคะวันนี้คืออะไร
เออสรุป
เออ
เอ่ยอ่
สุดท้าย
อ่ะอ่ะให้ครูริยาสรุป
า อ่ะสรุปหน่อย
อ่ะอ่ะมาสรุปหนึ่งเทคนิคสร้างตัวตนหนึ่งเทคนิคสร้างตัวตนคือการสร้างตัวตนนี้เราต้องเอาหน้าของเราเนี่ยค่ะหน้าสวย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 เนี่ย
อืมเออ
หลงรักตัวเองนะ
หลงรักตัวเอง
หลงรักเออหลงรักตัวเอง
เอาหน้าตัว
หลงรักตัวเอง
เออ
เองออกกล้องเอาหน้าตัวเองมาทำ
อืม
personal brand เอาหน้าตัวเองมาทำให้คนรู้จักเอาหน้าตัวเองออกมาเพื่อให้คน
อืม อืม
ทั้งโลกรู้จักเราว่าตัวเราชื่อนี้หน้านี้แบบนี้สวยๆแบบนี้อยู่แบบนี้ผมแบบนี้สีแบบนี้นะคะ
อืม อืม อืม
อันนี้คือหนึ่งเทคนิคสร้างตัวตนว่าคือเป็นแบบนี้คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของใคร
ใช
ไม่ใช่ว่าใครจะสวยเลิศเลอ
่
perfect แล้วถึงจะมาสร้างตัวตนได้ไม่ค่ะ เราสวยตามแบบของเราตามรูปลักษณ์ของเรา
ใช่อืม
เราออกมาสร้างตัวตนเพื่อตัวเราเองสร้างให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งของตัวเรานะคะให้ครูริยาพูด
อืมอืม
สรุปเลยค่ะ
ด้วย
คุณ
ครูริยาคนสวย
ให้คุณพี่ก่อนดีกว่า
<laughs> โอเคทุกคนค่ะ
มาเลยค่ะ
การการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยค่ะใครๆก็สามารถที่จะทำได้นะไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณรู้ไหมคะว่าคุณสามารถที่จะเอาสิ่งที่คุณมีนะคะก็คือต้นทุนในของคุณนั่นแหละความรู้ประสบการณ์นะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะคะหรือสิ่งที่คุณอินกับมันอ่ะ
อืม อ
สินค้าอะไรก็ได้นะคะสามารถเอามานำเสนอบนโลกออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะทุกคนค่ะนะทุกคนทำได้ทุกคนเติบโตได้ค่ะนะอ่า
ืม อื ม
ค่ะ
อ่
ต่อเลยค่ะ
แล้วให้ครูริยาพูดอะไร
า ก็คุริยานะคะก็ยังไม่ชำนาญเหมือนเกินการไลฟ์เหมือนเหมือนเดิมนะการไลฟ์
อ่าไม่เป็นไร
แต่เอาฝากสุดท้ายเหมือนเดิมก็จะเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามเหมือนเดิมค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็คือหนึ่งหนึ่งอะไรนะคะวันนี้หัวข้อของเราหนึ่งเทคนิค
หนึ่งเทคนิค
การสร้างตัวตน
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะออกมาสร้างตัวตนเราต้องสร้างความมั่นใจก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเราสร้างความมั่นใจเราสวยเรามั่นใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานพุ่ง
อ่า
<laughs> ไอเดียพุ่งค่ะนี่คือพลุ่งพล่านเลยค่ะ
พลุ่งพล่านพลุ่งพล่านเลย
ค่ะ
โทรโทรศัพท์
อืมก็คุณย่าก็ ฝากแค่นี้นะคะ มีอะไรอีกไหมคะคุณพี่ขา
ไอเดียไอเดียพุ่งพล่านใช่ไหมไอเดียพุ่งพล่าน
ไอเดียพุ่งพล่านเสริม อืม
ไอเดียพุ่งพล่าน
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยค่ะ การออกมาสร้างตัวตนเราจะทำอะไรเอาอะไรออกมาขาย
รับทำ
mastermind แฟนคลับคนที่รักเราก็จะ
อืม
รับทำค่ะไปหาน้องช่างได้เลยค่ะ
ซื้อเรา แต่เราไม่ได้เอามาขายแบบ แพงๆแบบอะไร คือเรามาขายเอามาแบ่งปัน
ค่ะค่ะ
คือทุกอย่างเกิดมาในโลกนี้ทุกคนต้องขาย
อ
ขายนะคะ ไม่ใช่ว่าการขายแล้วจะหนีไป
ืม
คือทุกคนต้องขายถึงอยู่บนโลกนี้ได้ อย่างครูก็ขายความรู้นะคะ ครูที่โรงเรียนยังขายความรู้
อืม
ตำรวจก็ขายกำลังนะคะ
อืม
เพื่อนๆขาก็คือกำลังไป
อืม โอ
คือทุกคนต้องขาย
้
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กลัวการขายค่ะ คือเรานำสิ่งต่างๆมาแบ่งปันกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเรามีอะไรก็เหมือนเราเอามีอะไรมาแชร์กันมาแบ่งปันกัน
อืม
แต่ก็แลกเปลี่ยนกันไปนิดๆหน่อยๆ คือการเพิ่มกำลังความสามัคคี
เออเออเออ
อ่
ให้กับ
โอ
า
กลุ่มก้ลุ่มของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ทำคนเดียวไม่สนุกหรอกค่ะ
ยอดสุดยอดสุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อ่าทำ
ยอด
ค่ะใช่
ใช่ทำคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สนุกนะทุกคนค่ะ
เนี่ยเข้ามาร่วมไลฟ์ก็มาเรียนด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เรียนฟังจากพี่ๆโอ
มีกลุ่มก้อน
จ้า
เค
พลังงานน นะคะเราจะนำพากันขับเคลื่อนขับเคลื่อนได้ได้ง่ายได้
อืม
ค่ะ
ดีกว่านะ
อื ม
เออเขาเรียกว่าไผ่รวมกอเนาะ
โอ
ค่ะ
กอเดียว้หักง่ายนะเพื่อนๆจ๋าอ่านะคะถ้าเรามีกลุ่ม
ใช่ค่ะ
Mastermind เนี่ยเราจะไปกันแบบสนุกสนานมากเลยนะให้กำลังใจกันค่ะนะคะอย่าลืมเอาเอาตัวเองออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กันนะคะอ่านะคะ
ค่ะอันนี้สวัสดีอิควานด้วยคุณแอลลี่สวัสดีอิควาน
อืม
สวัสดีครับ
ด้วย
เอ็กควาน
ลูกชายสวัสดีเอ่อคุณลี่สวัสดีค่ะ
อิควานอิควานอันนี้แม่ลีย่านะคะอิควาน
โอเค
แม่ลีย่าที่จะเข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งของเรานะคะลูกขา
ค่ะ
แม่ลีย่าอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นร้านเสริมสวยนะคะสร้างตัวตนปรับลุค
อืม อืม
คือแต่งหน้าหน้าสวยคือได้หมดเลยนะคะลูกขาใครอยากมามาเที่ยวขอนแก่นนะคะวันนี้ครูเอริสก็อาจจะพา
อืม
เดี๋ยวอาจจะพาไลฟ์ใหม่เนาะแป๊บหนึ่งเนี่ยขึ้นไลฟ์เลยอาจจะกดให้ดูว่าติดปัญหาอะไรเมื่อกี้นี้กดดูเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้มันติดปัญหา
จ้ะ
มันโกไม่ได้มันโก
อะไร
ค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องดูค่ะ
ใช่ เดี๋ยวต้องดูแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้ครูเอริสและครูลีย่าครูเอลลี่ไปแล้วนะคะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะพี่สาลีขาครู
รักทุกคนนะคะ
ทำอย่างนี้ใช่ไหมรักทำอย่างนี้เหรอ
รักทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ
<laughs> ไปปิด
นี่ เนี่ย มันมันจะอยู่มุมนี้อ่ะมุมรูปเราน่ะ
จ้ะ มุมอืม
เดี๋ยวเช็คก่อน กดกดล็อกค่ะแล้วก็เช็คก็ตั้งข้างหน้าเลย